สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองเรื่องที่ไม่เคยทำก็คือการไลฟ์สดดูนะครับ นี่ผมก็จะไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก แต่ว่าไม่รู้ว่าเสียงมันเป็นยังไง อันนี้คือการไลฟ์ที่ตั้งใจจะมาแกะกล่องในตัวนี้นะครับ ตัวที่เพิ่งได้มาเป็นไมโครโฟน ไวเลสนะครับ เป็นไมโครโฟนไวเลสตัวใหม่ ก็เดี๋ยวจะแกะดูไปพร้อมๆกันกับการลองไอ้ฟังก์ชันไลฟ์สดเนี่ยไม่เคยเหมือนกันนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อยากรู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงก็จะเปิดผ่านโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็ฟังเนาะเดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะได้ยินไหมนะครับระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะเล่าคร่าวๆก่อน วันนี้เราจะฟังได้ฟังเสียงที่เกิดจากไวเลสไมโครโฟนนี้นะ แล้วก็เสียงสดๆที่เป็นเสียงของอมือถือนะครับ ของ Samsung แล้วก็ที่ใช้อยู่โบย่านะครับ ตัวที่มีสายปกติกิจกรรมผมเนี่ยในอัด YouTube ที่มันไม่ต้องเดินทางอะไรนะครับ ก็จะเป็นจะเป็นแบบไมค์มีสายนะ ก็เสียงค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ราคาสมเหตุสมผลนะ สมเหตุสมผลนะครับอ๋ออ๋ออ๋อโอเค แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้ลองกัน ไม่รู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงอืมเราจะดูได้ยังไงแป๊บหนึ่งนะ โอเคเราจะฮัลโหลโอเค เหมือนจะไม่ค่อยได้ยินเสียงใช่ไหมอ๋อได้ยินเสียงไหมเดี๋ยวนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองเสียงที่เกิดจากไมโครโฟนแบบมีสายของโบย่าก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ เออ นี่ดีกว่าพี่เจ๊กถ้าพี่เจ๊กดูอยู่นะพี่เจ๊กพิมพ์ให้หน่อยว่าได้ยินเสียงไหม จะรู้ได้ยังไงนะว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า สวัสดีครับ เออ ถ้าเพื่อนๆดูอยู่ ช่วยพิมพ์บอกหน่อยได้ไหมว่ามันมีเสียงไหมตอนนี้ อีกครั้งนะครับเรา ตอนนี้เรากำลังจะทดสอบ เสียงจากไมโครโฟนนะ ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่ามันเราไม่ได้ยินเสียง เสียงที่เสียงโอเค อ๋อ ได้ได้ เอาละครับ มีคนบอกว่าได้ยินเสียงไหม โอเค น่าจะพอได้แล้วแหละนะครับตอนนี้เราจะมีเสียงที่เกิดจากโบย่าก่อนนะครับ โบย่า แบบมีสายใช้อยู่ปัจจุบันนะครับเสียบเสียบแล้วมันเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ผมลองเสียบเลย อ่า ตัวนี้โบย่านะครับ ถ้า นี่นะครับอันนี้ก็คือเสียงที่เกิดจากโบย่าแบบ หนีบคลิปติดหน้าอกนะครับ เสียงต่าง ต่างจากเมื่อกี้ไหม นะครับ น่าจะ อืม ครับ แล้วผมก็จะใช้ ใช้เสียงนี้นะครับในการ ถอดหรือว่าแกะกล่องไอ้ตัวนี้นะครับว่าซื้อมานะครับอันนี้ราคาสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ จาก Shopee นะครับสั่ง ใช้เวลาประมาณสักสองวันนะครับได้เลย นะครับรอไม่นาน แกะออกมานะครับมันจะเป็นกล่องที่เป็นสไลด์ นะครับ นี่ผมแอบแกะแล้วนะครับลองลองลองชาร์จดูแล้วนะครับแล้วก็ประกอบกับ แล้วก็ จะดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอันนี้จะเป็น เคสมันนะครับ มันมีเคสใส่ถุงมาแบบนี้นะ อันนี้เดี๋ยววางไว้ก่อนนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นโฟม กันกระแทก ข้างล่างก็จะเป็น คู่มือ ที่เราอ่านกันประจำอยู่แล้วใช่ไหม อันนี้คือที่เราอ่านกันประจำอยู่แล้วนะครับก็จะบอกสถานะบอกส่วนประกอบบอก อวิธีการใช้เบื้องต้นนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วก็ ส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เป็นตัวสั้นๆ นี้ นะครับ ก็ให้มาในกล่อง ในกล่องก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ นะแล้วเรากลับมาดูตัวเคสมันนะครับ ตัวเคสมัน ตัวนี้ เคสมันชาร์จได้ด้วยนะครับ มีชาร์จ Type C อยู่ข้างล่าง แล้วก็ ข้างในนะครับ ข้างในก็จะมี ส่วนที่เป็น ไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้มีคลิปหนีบหน้าอกนะครับ แล้วก็ มันชาร์จในเคสนะ มี contact ตัวนี้ แล้วก็มีตัวที่เป็นตัวรับนะครับ ตัวรับนี้ จริงๆ ร้านนี้เขามีมีเลือกสองรุ่นนะ รุ่นที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ กับรุ่นที่เป็นตัว ที่เสียบของ iPhone นะครับ เป็น Lightning นะครับ คราวนี้ เราจะลองกันว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผม แอบชาร์จมาแล้วนะครับ ตัวเคสก็ตามราคาครับ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ ตัวนี้ดีนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนไมค์กันเลยนะครับ ว่าเสียง อ่ามันต่างจากไมโครโฟน ที่เกิดจาก มือถือนะครับ ที่ช่วงแรกๆก่อนที่ผมจะใช้ใช้โบย่าตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว มาลองใช้ตัวนี้ที่เป็นไร้สายนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับ สักครู่ครับ โอเค นี่ไฟสถานะเป็นสีเขียวนะครับ โอ้นุ คิดฮอดโตด้วยกัน ช่วงนี้งานติดแต่ยิ่งหาหลาย นี่ก็คือเสียงที่เริ่มจากเป็นไมโครโฟนแบบไร้สายแล้วนะครับ <laughs> โอเค เป็นไงครับ มันต่างกันไหมนะครับ หรือว่าชอบแบบไหน แต่ว่าผมว่าเสียงที่รีเช็คอยู่ในหูเนี่ยตอนนี้นะครับ มันก็ ไม่น่าเกลียดนะ ไม่น่าเกลียดกับราคา สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ไร้สายด้วยชาร์จนะ แล้ว เดี๋ยวเราจะใช้ไมค์นี้ในการทำงาน แบบ อ่าอัดวิดีโอหรือว่าทำคอนเทนต์พวกมอเตอร์ไซค์นะครับ เดี๋ยวอาจช่วงสัปดาห์นี้สุดสัปดาห์นี้แผนว่าจะลอง ชัดไหมพี่หยินไม่ชัดปะเสียงแหลมปะ สุดสัปดาห์นี้มีแผนว่าจะ ลองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับตัดโซ่นะจะตัดโซ่ ได้ตัวตัดโซ่มาใหม่นะครับแล้วลองตัดโซ่รถมันยืดมากแล้วนะครับแต่ว่า ไอ้สเตอร์มันยัง โอเคโอเคไม่แหลมสเตอร์มันยังอยู่นะครับก็กะว่าจะตัดโซ่ก็เลยสั่งไมค์มานะครับ แล้วก็ น่าจะหัวเทียนเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ประมาณนี้ เฮ้ยได้เรื่องอยู่นะจริงๆก็พอได้นะเนี่ย เสียงใช้ได้นะ แล้วเดี๋ยวผมจะถอดไมค์แล้วนะครับแล้วจะเป็นไมค์จาก จากมือถือนะ มาถอดดู นี่นะครับ โอเคไลฟ์แรกไม่น่าเกลียดนะครับ เพิ่งเคยใช้นะมันมีฟังก์ชันให้ตั้งเยอะเลยนะครับ พี่หยินจริงๆไม่ต้องเรียกมันนะช่วงนี้มันติดซีรีส์จริงๆมันติดซีรีส์ตลอดนะไอ้ตั๊ก ให้มันดูให้มันคุ้มค่าซีรีส์มันหน่อย คนบ้าอะไรจ่ายค่าซีรีส์ เยอะแยะขนาดนั้นเอ้ยจะเออเดี๋ยวก็หาว่าน้อง เออ เออเดี๋ยวมันงอนผม โอเคไปแล้ววันนี้แค่ทดลองเฉยๆนี่เป็นเพิ่งเคยไลฟ์นะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอาจจะไลฟ์เอาของ มาโชว์เรื่อยๆเอ้ยเรียกว่าโชว์ป่ะแต่ว่าเดี๋ยว จะพยายาม หาอะไรใหม่ๆมาให้ดู เฮ้ยแมนมึงว่างเหรอเดี๋ยว กูจะไปแล้วมึงมาช้าไปแมนโอเค เจอกันคราวหน้านะครับวันนี้แค่ทดสอบเฉยๆเดี๋ยวทดสอบระบบแล้วก็ทดสอบระบบมอนิเตอร์ด้วยทดสอบเสียงด้วย เออ ไม่ได้อะไรเรา แค่ลองระบบเฉยๆเดี๋ยว ได้เรื่องแล้วพรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะครับ วันนี้ร้อนมากแล้ว เจอกันขอบคุณครับ